Start Record จะมาสอนด่านนี้นะ ด่านเสือข้าง มันต้องมีคนเล่นด้วยอะมันไปสร้างแบบวิ่งเดี่ยวไม่ได้อะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ต้องมีคนมาเล่นด้วย เราจะวิ่งกับคนนี้ก็ได้ ก็ลงมาปกติปึ๊บกดลูกศรขวา นี่กระโดด แล้วตรงนี้ กระโดดหนึ่งจังหวะพอ หนึ่งจังหวะ สอง หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ขึ้นประมาณตรงนี้ นี่เอาเดี๋ยวเอาใหม่ วิ่งจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ ปึ๊บ กระโดดตรงนี้หนึ่ง ปึ๊บ อันนี้ตรง นี่ไปบนนะ บน ล่าง บน เสือมันเหมือนเดิม แล้วก็ ตรงนี้ก็ข้ามอันนี้มา ข้าม อย่าไปเหยียบจ้ำนะ ข้ามจ้ำมาเลย ไป ไปต่อ แล้วก็ตรงนี้ก็กระโดดข้ามจ้ำเหมือนกัน ปึ๊บ นี่มาเหยียบจ้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องเคิร์ดข้ามไปก่อน ปึ๊บ พอจ้ำมาเราแดดปึ๊บ หนึ่ง แล้วสอง ดูทันไหม ประมาณนั้น เดี๋ยวลองเล่นอีกทีหนึ่งก็ได้ <coughs> เยอะ อย่าลืมนะตรงเสือมันต้องแบบว่าบนล่างแล้วก็บน ตัวแรกอะกดบนไว้ก่อนเลย แล้วก็ตัวที่สองก็กดล่าง บนแล้วก็ล่างแล้วก็บน ประมาณนั้นแหละ ถ้าวิ่งตรงๆไปมันก็ วิ่งตรงๆไปก็ชนเสือเลย <coughs> ก็ต้องนั่นแหละตามนั้น พอลงมาปั๊บ กดลูกศรขวาไปเลย แล้วก็กระโดด พยายามกระโดดนะ พยายาม พอถึงตรงเนินแล้วก็กระโดด อย่าไปอย่าลากแดดนานเกิน อย่าลากแดดจนเลย จนอยู่บนยอดเนินไม่ได้ เหมือนมันกระโดดไม่ติด มันจะหล่นลงไป ตรงรู <coughs> แต่เราก็เวลาขึ้นจัมป์มากระโดดทีเดียวพอเล็ง เล็งเล็งไว้ จริงๆกดแดดค้างไปเลยก็ได้ ว่าแดดนี้มันก็เหลือเยอะ